พี่ซีด เอาละพี่ซีดวันนี้เรากลับมาแล้วสวัสดี ตายตายตาย
I am speed.
แต่ลานกูไม่เห็นเด้เลยวะ
ไอ้เคียก้ามันมีกูเชี่ยมันมาตอนไหนวะ
ผมโดนแทง
ตามหาผีเสื้อในป่าสมุนไพรและพงไพร
เปลวไฟบาน
はいはい、行きますよ。
เราได้อาหารมื้อแรกมาแล้วเพื่อนขึ้นจักรวาล
แค่น่าจะง่วง
เป็นอะไรกันระบบทางเดินหายใจเหรอนาย
อะไรมากกว่านี้ ทุกอย่างโอเคนะ
เปลวไฟบาน เปลวไฟบานขึ้นจักรวาล เสือฟลามิงแต่ลานกูไม่
โมชิ
ผมโดนแทงมาแค่น่าจะง่วงหน่อยนึง
จงตายอย่างทรมาน
ทุกอย่างโอเคนะ
เสือฟลามิงแต่ลาน
มึงอย่าวัดกับกู อย่า กูใคร
เป็นมิตรเผื่อมันช่วยฮิวผมเจ็บปวดอยู่
เปลวไฟบาน
โมชิโมชิ
จักรวาล
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยนึงนะก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะ ทุกอย่างโอเคนะ
ไม่รู้ว่าไฟไหม้
โมชิโมชิ โดนสิครับผม
แค่น่าจะง่วงหน่อยนึงนะแล้วก็ไม่
ไม่รู้ว่าไฟไหม้โอ้ยรู้ว่าไฟไหม้เปลวไฟบาน
ミッションコンプリート。これも先生の指揮のおかげだ。お待ちしておりました。